แต่มีเพียงสองมือ กับหนึ่งลมหายใจ พลังคงไม่พอจะสร้างฝันให้เป็นไป แต่หากเราร่วมมือ ต่อเติมลมหายใจ วันที่หวังนั้นคงไม่ไกล เพื่อประเทศไทยของทุกคน
นอกจากนั้นสิ่งที่รัฐบาลกำลังพิจารณาขยายผลเพื่อให้เกิดการปฏิรูปในวงการกีฬาของไทยต่อไปก็ได้แก่การจัดตั้งมหาวิทยาลัยกีฬาโดยมีวิทยาลัยพละศึกษาเดิมเป็นวิทยาเขตอยู่ทั่วประเทศนะครับปัจจุบันกำลังอยู่ระหว่างการศึกษาและการกำหนดแนวทางที่เป็นไปได้มีประสิทธิภาพประหยัดงบประมาณนะครับของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ สองก็คือกระบวนการผลิตนักกีฬาไทยตามศักยภาพและสรีระ ให้มีความพร้อมอย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่นไม่ขาดตอน ทั้งประเภทอาชีพสมัครเล่นและคนพิการ สามก็คือการนำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้อย่างกว้างขวางเพื่อยกระดับนักกีฬาไทยทุกประเภทสู่มาตรฐานสากลให้ได้นะครับ